เสื้อผ้าครับ เลือกเลือก มันลุมๆเลยก็ได้อันเนี้ยเสื้อผ้าส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงนะครับ ใช่
อ่ะใส่เข้าไป เรียงเอาแบบให้เหมือนหน้าตานะ
อันนี้เสื้อผ้าครับ เลือกเลือก มันลุมๆเลยก็ได้อันเนี้ยเสื้อผ้าส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงนะครับ ใช่ ครับ ก็ได้ครับ อ๋อ เอากล้องเหรอครับ อ๋อ มาม่า ครับ ครับ ครับ
มันก็ยาวไป นั่นแหละค่ะโอเค
ครับ พี่ได้ยังมาม่า
ผู้หญิง
มากับโจ๊ก
มันก็ยาวไป
ใครยังไม่ได้อีก มาม่า
ไม่ดีกว่า
เรียกเรียกเรียกเพื่อนให้ผมหน่อยครับ
ของครับของครับ
พี่มาม่าพี่ยังไม่ได้เนาะ พี่มาม่าได้ยังครับ
พาไปให้แฟนหน่อยค่ะ
อ่าโอเค พี่มาม่าได้ยัง
ไม่ เสื้อผ้าที่มันน่าใส่หน่อย
ครับ
ไหนล่ะ ไหนเสื้อผู้หญิง โอ้อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อะไร
เสื้อยืดเอากางเกงวางลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้
ไม่รู้ไม่เป็นไร
อ่า
เอาลุง ครับผม โอเค
โอ้ย ขอบคุณค่ะเอา ขอให้ผัวหน่อยได้ไหมคะผัวนอน เอาขอให้รวยรวยรวยอยู่แล้วให้รวยขึ้นหมื่นล้านแสนล้านนะคะ
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเรียกเขามาได้ไหมพี่
ขอบคุณนะคะ
พ่อเหรอครับ โอเคครับผมฝากให้เขาหน่อย เอามาม่า ได้ ได้ไปอันนี้ได้ยังนี่ได้ยัง
ป้ายังไม่ได้
ป้ายังไม่ได้เหรอมาม่า
ขอบคุณนะคะ
ได้ตังค์ยังครับ
ยังเลย ขอบคุณมากเลย
นี่ ส่วนมากเป็นมีแต่ผู้หญิงครับ ครับ เอามามามาเลย ของกัน เอาพี่
ขอมาม่ากินสักถ้วยได้ไหมครับ
พี่ได้ยังอ่ะ ครับ ครับผม เอาได้ยังครับมาม่า อ๋ออ๋อเอาเลยครับ ครับ ลงมาเลยเอาเลยครับ อ่ะ ลงมาเลยครับผมครับ ครับผมขอบคุณครับพี่ ครับผม